สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะย้ายกระถาง เจ้า โมจิโต้นะคะ หรือ Syngonium Mojito นะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเงินไหลมาโมจิโต้นะคะ ซึ่งพี่ตี ได้สั่งซื้อมานะคะ ก็ เกือบ2สัปดาห์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะย้ายเขาลงใน กระถางนะคะ ถ้าเราสั่งซื้อมาแล้วนะคะ ก็ควรที่จะพักเขาไว้สักประมาณสัก 5-7 วันนะคะ ก็ค่อยเปลี่ยนกระถางให้กับเขานะคะ เป็นการตั้งพักฟื้นไว้ก่อนนะคะ ช่วงที่เราตั้งพักฟื้นเนี่ย ก็ควรที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีแสงรำไรก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้ำเขานะคะ วันเว้นวันนะคะ แต่ว่าเคล็ดลับของพี่ตีนะคะ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือ โดยเฉพาะตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาแต่ว่าอยากจะเลี้ยงดูนะคะ บังเอิญนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาส่งมาให้เราเร็วกว่าแผนที่เราวางไว้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตีก็เลยเอา เจ้ากระถางนี้นะคะ ไปตั้งในบริเวณถาดที่มีการแช่น้ำไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าวันไหนนะคะ เราลืมที่จะรดน้ำนะคะ พี่ตีก็จะไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงเขาอยู่ทุกๆวันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะด้วยที่พี่ตีเพิ่งจะมีเวลานะคะโมจิโต้ของพี่ตีเนี่ยจริงๆแล้วลักษณะใบของเขาเนี่ยมันจะด่างแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ จะกัดลายสวยมากนะคะ ตามคลิปที่พี่ตีดูรีวิวจากทางผู้ขายนะคะ ต้นแม่ของเขาเนี่ยใบกัดลายสวยมากๆนะคะ แต่ว่าของพี่ตีเนี่ยทำไมไม่มีลายนะคะ แล้วก็ไม่เห็นความ ลวดลายอะไรของเขาเลยนะคะ เห็นเป็นสีเขียวอย่างเดียวเลยนะคะ ก็เพราะว่านะคะเรา นำไปตั้งในบริเวณที่ร่มมากนะคะ เขาไม่ได้รับแสงนะคะ ด้วยลักษณะใบยิ่งเขาเกิดหลอดใหม่ขึ้นมา เขาก็ยังเป็นใบเขียวให้กับเราอยู่นะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะมีลวดลายอยู่นะ ใต้ใบนะคะ เห็นยังมีเป็นลายสีขาวนะคะ เขาอยากจะกัดลายให้พี่ตีมากนะคะ แต่ว่าด้วยที่พี่ตีไม่เข้าใจตัวเขานะคะ ก็เอาไปตั้งเฉพาะในบริเวณที่มีร่มอย่างเดียวเลยนะคะ หลบแสงนะคะ หลบแดดนะคะ ก็ทำให้ใบไม่มีลักษณะ ลายขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพี่ตีก็เลยจะเปลี่ยนกระถางให้กับเขานะคะ เป็นขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ 18 นิ้วนะคะ กระถางที่พี่ตีได้มาเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วเองนะคะ ลำต้นของเขานะคะ เริ่มมีรากนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเลื้อยขึ้นเสาหลักแล้วนะคะ เสียดายนะคะ เอาไว้เดี๋ยวพี่ตีจะทำการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่พี่ตีย้ายลงในกระถาง แล้วก็ หลังจากที่ประมาณสักเดือนครึ่งถึง2เดือนเนี่ยพี่ตีจะอัปเดตให้ดูว่าใบของเขาที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยแทงหลอดขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มกัดลายให้เราเห็นแบบ เหมือนต้นแม่ที่พี่ตีดูรีวิวก่อนที่จะสั่งซื้อหรือเปล่านะคะค่ะเดี๋ยวมาทำการย้ายกระถางให้กับเขาใหม่ดีกว่านะคะ เพราะว่าอยู่ในกระถางที่เล็กเนี่ยเขาก็ ในลักษณะลำต้นของเขาก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วนะคะ อยากจะได้ธาตุอาหารที่เต็มที่แล้วก็ได้พื้นที่ที่กว้าง แล้วก็จะได้เจริญเติบโตให้กับพี่ตีได้มากกว่านี้นะคะ ค่ะ ย้ายกระถางกันเลยค่ะ ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะกระถางที่พี่ตีเตรียมเนี่ยก็จะเป็นกระถางขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นกระถางเดิมที่เคยมีอยู่แล้วนะคะ ที่พี่ตีมีการเปลี่ยนย้ายให้กับต้นไม้ เป็น syngonium เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้ใช้พี่ตีก็เลยเอามาย้ายให้กับเจ้าต้น โมจิโต้ของพี่ตีนะคะ ดินนะคะที่พี่ตีเตรียมเนี่ยก็จะเป็นดินที่พี่ตีได้ทำการหมักไว้อยู่แล้วนะโมจิโต้เขาชอบดินลักษณะที่โปร่งนะคะ แล้วก็เวลาเรารดราดน้ำเนี่ย สามารถไหลผ่านได้ดีนะคะ ไม่ขังมากจนเกินไปนะคะ ส่วนผสมในเรื่องของดินที่พี่ตีปรุงไว้นี้นะคะ ก็จะเป็นดินที่ตัวเองปรุงด้วย มูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะที่พี่ตีมีอยู่แล้วนะคะ ผสมหมักทิ้งไว้นะคะ ก็จะมีกากมะพร้าวมีแกบนะคะ ก็เป็นการ ช่วยในเรื่องของดินให้มีความลักษณะที่นุ่ม แล้วก็ร่วนซุยนะคะ วันนี้เสาหลักของพี่ตีก็มีเตรียมไว้ ด้วยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเสาหลักกากมะพร้าวที่มีการแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เสาหลักของพี่ตีก็จะเป็นขนาดสูงไว้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าโมจิโต้เนี่ยสังเกตนะความสูงของเขาก็เริ่มจะเลื้อยขึ้นสูงแล้วนะคะ รากอากาศนะคะ มีโผล่ให้เห็นแล้วนะคะ ถุงมือนะคะ ก็แบบนี้ง่ายดีนะคะ เวลาเราแบบ ขุดเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ จะไม่ฝังไปที่เนื้อเล็บนะคะ พวกเศษวัสดุ พวกเศษดินนะคะ ด้วยที่ผู้ขายนะคะ ส่งมาให้พี่ตีนะคะ เขาก็จะมีการ ป้องกันในเรื่องของใบยอดนะคะ ไม่ให้มีการหักค่ะ ตอนที่แกะกล่องเนี่ย พี่ตีก็ไม่ได้แกะรีวิวให้ดูเนาะว่าเขาแพ็คมาดีมากๆเลยนะคะ ด้วยกระถางนี้นะ สังเกตนะคะ รากเยอะแล้วนะคะ ต้นโมจิโต้ของพี่ตีได้มาเนี่ยเป็นการได้มาโดยการ ผู้ขายเนี่ยเขา ปักชำนะคะ โดยการปักชำด้วยข้อนะคะ รากเยอะมากเลยนะคะ ด้วยที่พี่ตีได้มาเนี่ยเป็นแบบ ก่อนที่พี่ตีจะทำการสั่งซื้อมาเนี่ยลำต้นของเขาก็จะสูงแล้วก็ตรงนะคะ แต่ว่า พอพี่ตีได้มาอยู่กับพี่ตีเนี่ยยังไม่ได้ทำการย้ายลงกระถางนะเขาก็จะมีการโค้งงอเพื่อที่จะให้ตัวเองหาที่ยึดเกาะหาที่จับเนาะ ก็วันนี้นะคะพี่ตีก็จะช่วยเขาได้ อยู่เป็นหลักของตัวเองแล้วนะคะ ดินนะคะ สังเกตนะ ดินจะนุ่มมาก โอ้ยโดนลากอ่ะ ใช้เชือกผูก กดไม่ต้องแรงมากนะคะ พี่ตีก็จะ เติมปุ๋ยให้กับเขาด้วยเลยนะคะ อันนี้คือเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ใส่เยอะๆได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ สังเกตนะคะโมจิโต้ของพี่ตีเนี่ยจริงๆแล้วเขา อยากจะมีลายให้พี่ตีด้วยแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยที่พี่ตีไม่ยอมให้เขาได้รับแสงนะคะ แล้วก็ได้รับแดดนะคะ สักประมาณ 70-80% เนี่ยเขาจะยิ่งกัดลายให้เราเห็นนะคะ เป็นลายแบบ พื้นผิวใบของเขาเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายผิวคางคกเนาะจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ จริงๆนะถ้าเขากัดลายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะยิ่งสวยมากเลยนะคะ เอาไว้คลิปต่อไปเนี่ยพี่ตีจะอัปเดตให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มจะแทงหลอดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ก็ พี่ตีจะย้ายกระถางนี้นะคะ ให้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่ก่อนนะคะ ที่เขาไม่ได้รับแสงเนี่ยเพราะว่าใบของเขาก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะ แต่ดูพื้นผิวใต้ใบนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีลายให้เห็นอยู่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ให้น้ำเขาหน่อยนะ เพราะว่าด้วยที่ดินพี่ตีเนี่ยมีความชื้นอยู่แล้วนะคะ ใบของเขาน่ารักมากเลยนะคะ เขาจะมีแบบเหมือน มีหูสองข้างด้วยนะคะ น่ารักดีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ พามา รู้จัก syngonium อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า syngonium Mojito หรือไม่ก็หรือว่าเงินไหลโมจิโต้นะคะ ก็ ลักษณะใบถ้าเขามีการกัดลายนะคะ จะยิ่งสวยแล้วก็น่ารักมากกว่านี้อีกนะคะ คลิปนี้นะคะ โดยเฉพาะมือใหม่นะคะพี่ตีก็ขอย้ำเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ มือใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะนำไปตั้งให้เขาได้รับแสงนะคะ ก็สักประมาณ 70-80% นะคะ เขาจะยิ่งกัดลายนะคะ แล้วก็เติบโตให้เราได้เชยชมในลักษณะใบที่สวยนะคะ ค่ะ เอาไว้คลิปต่อไปเนี่ยพี่ตีจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอาไว้ให้เขาแทงหลอดนะคะ ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ดูใบ ในหลอดต่อไปนะคะ ว่าเขาจะกัดลายให้พี่ตีได้ เชยชมเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ